สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับเอก บ่าวลาวคือเก่าเนาะ มื้อนี้มา เบิ่งบรรยากาศในสวนพี่น้อง หลายๆคนหลายๆประเทศก็เข้ามาเที่ยวกันเนาะ มาชมวิวว่าซั่น บรรยากาศดีๆ นำกันพี่น้องบรรยากาศ อันนี้ก็ ยายเราเฮ็ด ความสะอาดต้นไม้พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำกัน เฮาก็ขึ้นข้างบนได้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยพี่น้อง ผู้ใดรู้จักก็คอมเมนต์มา ได้เด้อพี่น้องเด้อ ว่าอันนี้คือสวนหยังนะพี่น้อง เห็นบ่ มีหลายๆ ชาติเข้ามา เข้ามาเที่ยวกันพี่น้อง แต่เฮาก็บ่ฮู้เว้าภาษาบ่ได้เนาะ เดี๋ยว สิย่างไปเครื่องกลางสิได้ให้เบิ่งรอบๆนะพี่น้อง ว่า น่าชื่นชม กับการท่องเที่ยว หลายคนพี่น้องเห็นบ่ หลายคนแฮงเด้ อันนี้สิเป็นกลางเนาะพี่น้องอยู่วังกลางเนาะ บ่อนนี้สิเป็นวังกลาง ของครัวนี่นะพี่น้อง เอิ้นว่าครัว เดี๋ยวสิให้เบิ่งรอบๆบรรยากาศว่าประเทศไทย งามส่ำใดพี่น้อง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะพี่น้องบรรยากาศ บ่อนนี้อยู่ระหว่างกลางพี่น้องระหว่างกลางครัวเนาะ สิให้เบิ่งรอบๆเด้อพี่น้องเด้อ สิให้เบิ่งรอบๆเนาะ เอาจากครัว เบิ่งเลยพี่น้อง อันนี้คือวังกลางครัวเด้อพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้อง งามแฮง บรรยากาศวางกลางขัวเนาะ หลายๆคนสิมาถ่ายรูปถ่ายหยังหลายหลาย เห็นบ่พี่น้อง คือตอนนี้ก็แดดแฮงพี่น้องเอ้ย แดดจนว่า หลายหลายเด้อพี่น้อง ยูทูบเบอร์มาเป็นคู่เป็นคู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งกัน บางคนก็ย่างนั่งตากแดดพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง ยูทูบเบอร์อยู่บนนั้นสามคนเห็นบ่ อยู่วังครัวนั่นน่ะ เห็นแล้ว เฮาสิลงแล้วก็สิอ้อมไปพุ่นเนาะแล้วก็สิไปหาหมู่พี่น้องเอ้ย มันแดดพี่น้องเอ้ย แดดแฮง